ต่อไปจะได้กล่าวคำองค์การบูชาพระเกศในวันนี้ได้จัดเครื่องบัตรพีคือบัตรพระเกศ บัตรพระภูมิบัตรเจ้ากรุงพาลีเพื่อมาอำนวยอวยชัยให้แก่ทุกท่านในวันพรุ่งนี้ เกตุเทวะนะโมตยถุนาคพาหนายายิโน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สมันตา จักวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคโมขทัง บาริตวานาเมตังสเมตาปทาน ตา อาวิคิตาจิตาปริตังพนัน ตุ สักเคกาเมจารุเปคิริสี รัตเต จันตริเค วิมานเน หิเประเทจะคาเม ตรุวนาหาเนเคหาวัตุมิเข เต ภูมาจายันตุเทวาชรทลาวิสเมยคาคันธพนาคา เตทันตาสันติเกยังมุนิวราวาจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโล อายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโล Ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Vanditvā ācariyapadaṃ messākariyā sambhinayāyaṃ sabbadosaṃ vināssanti. Sirīdevayā viyodhayāmaṃ mahesuraṃ paṭhavassaṃ visuddhadevesa sabbodhibhayā saṅghe mantu mārasiddhi. โอมพระภูมิพระธรณี กุมภาลี ตัมเปยยะ parivārā ehi saddhāya āgacchantu paribhuñjantu svāhāya. Namāmi sirasā nāgo paṭhaviyaṃ paribhāto sukhasampatti sabbadā. Purimadisaṃ dhataraṭṭho ca mahārājā disābhāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Āganeyyasmiṃ gandhabbo ca mahārājā disābhāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ virūḷhako ca mahārājā disābhāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Haratismiṃ devā ca mahārājā disābhāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ virūpakkho ca mahārājā disābhāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Bāyabbasmiṃ nāgo ca mahārājā disābhāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ kuvero ca mahārājā disābhāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Īsānasmiṃ yakkhā ca mahārājā disābhāge tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sūpabyañjanasampannaṃ paribhuñjantu.
Om namo buddharatanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Om namo dhammaratanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Om namo saṅgharatanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Uparismiṃ disābhāge cattāro devā mahādevā cando ca suriyo ca indo ca brāhmaṇo ca seyyathīdaṃ ṭhito ca surakkho ca devaseṭṭho ca devapuññako ca ete cattāro devā mahādevā buddhapassanā dhammapassanā saṅghapassanā buddhagaravatā dhammagaravatā saṅghagaravatā ehi samāgatattvā āgacchantu paribhuñjantu. Ṭhito ca surakkho ca devaseṭṭho ca devapuññako ca caraṃ vā ṭhitaṃ vā tiṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā sayānaṃ vā rattiṃ vā divaṃ vā sabbadā taṃ rakkhantu mahādevāti. สาธุการกลอง คำประกาศเทวดา Namāmi devādidevaṃ sambuddhaṃ sotthitejakaṃ. Namāmi uttamaṃ dhammaṃ sattānaṃ sotthiyāvahaṃ. Namāmi dhammadāyādaṃ saṅghaṃ susotthikārakaṃ. Sotthiyākaravatthunaṃ namakārassa tejasā. Haññantupaddavānekā tathā tathā ariṭṭhakā. Ittā kantā manāpā ca sabbasotthī bhavantu vo. ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการ ซึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธศาสดาจารย์ เทวาธิเทพองค์เรืองเดช ผู้ทรงแสดงสวัสดีประเภทโดยอเนกอนัย เหล่าสัตว์ทั่วไตรภพ อนึ่ง ข้าพเจ้าขอนอบนบอภิวาทพระธรรมพุทธานุศาสน์ อันสูงสุดนำมาซึ่งวิมุตติบริสุทธิ์ สิริสวัสดิ์แก่สรรพสัตว์ทั่วทั้งมนุษย์และเทวดาผู้ปฏิบัติดี อนึ่ง ข้าพเจ้าขอนอบน้อมอัญชุลีแด่พระอริยสงฆ์พุทธสาวก ผู้รับมรดก คือสวัสดิธรรมสมบัติ กระทำซึ่งพุทธัตถิยสวัสดิ์ให้ปรากฏในตน โดยสามารถด้วยเดชแห่งอำนาจแห่งการนมัสการ ซึ่งวิมุตติสารโสตถิยากรวัตถุทั้งสามคือพระไตรรัตน์ ขอสัพพพิบัติอุปัทวะอันตราย และสิ่งไม่พึงประสงค์ทั้งหลายจงเสื่อมสูญหายสนิท ขอสิ่งเจริญใจและสรรพสิริสวัสดิ์นิราศภัย จงบังเกิดมีแด่หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม ท่านพระครูนิวิฐปุญญาภรณ์ คณะสงฆ์ คณะอุบาสกอุบาสิกา คณะกรรมการวัด รวมถึงทุกๆ ท่านที่ได้มาร่วมอยู่ในมณฑลพิธีวัดห้วยด้วนทุกท่าน Suṇantu bhikkhasotena amhaṃ ugghosanaṃ idaṃ samantā cakkavāḷesu yattha katthaci santhitā, sabbe mahiddhikā devā bhummā ca sakkavāsino, ยักขคันธพะภูมิพันธะครุฑานาคาติกาปิจะเมตจิตตามนุเสสุกิเจสุสารธาสุวัติธารณถายะอายันตุวิมันทะเล ดูก่อนหมู่เทพอมรแต่บรรดามีอยู่ในสมันตจักรวาลผู้สิงสถิตณสถานที่นั้นๆนับเป็นชั้นภูมิเทวดาเนาอยู่ในพระสุธาพฤกษ์อรัญญบรรพตและนิคามชนบทนครราชธานี ทั้งถวยเทพที่สิงสถิตณทวีปน้อยใหญ่และอากาสัทเนาในสวรรค์ชั้นกามาพจรพรหมภพ ทั้งครุฑานพคนทันกุมพันพญานาคราชทั้งปวงผู้มีฤทธิ์ใหญ่หลวงมีทิพยจักษุทิพยโสตอันประเสริฐขอทวยเทพอันล้ำเลิศที่กล่าวมาแล้วตั้งแต่ต้นตั้งแต่เทพพยดาผู้สิงสถิตอภิบาลรักษา พระพุทธปฏิมากรพระสถูปเจดีย์สิงหเสนาสนะพระเถรไวยทัตเสื้อวัดทรงวัดณอารามวัดห้วยด้วนทานทหารแห่งนี้ จงมีสมนาหารสกับฟังคำประกาศแห่งข้าพระพุทธเจ้านี้ด้วยทิพยโสตทุกประการเทอญ ตระสันนิบาต องค์การพินทุนาทังอุปันนังพระมาสหปตินามัง อาทิกเปสุอาคโต ปัญจปทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทนัง สีโลเมพุทธเทวันจานาราเต พระมเทวตา ปัทยังนารายะกันเจวาทเวหเทปรเมสวาปาเท วิสนุกันเจวาสัพพกัมมาประสิทธิเม วันทิตวาอาจาริยปะทัง เมสากริยาสัมพินทยายังสัพพระโทสังวินาสันติ สิริเทพเอยาวิโยธยามังมเหสุรังปทวสังวิสุทธาเทเวสาสัพโพธิพยาสังเคมันตุมาราสิทธิ โอมพระพรหมเทวา พระภูมิเทวา ตัมเปยะปริวารา เอหิสัทธายา อาคัจฉันตุปริพุนชันตุสวาหายา นะมามิศิลสานาโค ปทวิยังปริภาโต สุขสัมปติสัพพทา การจัดพิธีบวงสรวงพิธีพุทธาภิเษก เหรียญหลวงพ่อพัดปุญญากาโมรุ่นเพชรน้ำเอกนี้เป็นดั่งดวงแก้วมณีโชติรสรุ่งมณีรัตน์มีรัศมีสีสดรุ่งเรืองสุขใส ผู้ใดได้กราบไหว้บูชาขอให้มีสิริเดชเทพยดาและมนุษย์บูชามิได้ขาดในสถานที่นั้นด้วยอำนาจขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทานรัศมีอิทธิฤทธิ์บุญญฤทธิ์ไว้ในพิธีบวงสรวงพุทธาภิเษก เหรียญหลวงพ่อพัดปุญญกาโมพระครูนิวิตปุญญากรรุ่นเพชรน้ำเอกนี้ที่วัดห้วยด้วนจัดสร้างขึ้นนี้ปฏิมาณพุทโธธาตุพุทโธนิมิตตพุทโธ กายพุทโธสูญญพุทโธ พุทโธมังคระสัมภูโตสัมพุทโธทีตมุตตโม พุทธมังคระคัมมามะสัพพทุกขาปมุญจันตุพุทธรูปัมปิมหาเตชัง มหานุภาวชาติกา มหามังคระสังยุตตา อันตรายเยวินาสกาสัพพทะสุขสังยุตตา อเนกคุณันตนัปปกาติ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิกรยาตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจัง สิทธิลาโภนิรันตลัง สัพพสิทธิภวันตุเต รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตชะสา อุปัทวันอันตรายา จะอุปสคาสัพพโสมากาทจิ สามผุสิงสุพุทธา สานิกังปะชังอาโรคิยะสุขันเจวะตะโต ทีคายุตาปิตะ ตัพพันถูนันจะสัมปะตโย สุขังสัพพัทธะโสทิภวันตุ สัมปวัตตตันตุ สทาโสถีพระวันตุโว ด้วยอานุภาพแห่งคุณของพระรัตนตรัย อันเป็นแดนเกษมสรณนุตตนะมงคล ขออุปัทวะอันตรายทั้งหลายและอุปสรรคทั้งหลาย จงอย่าพึงบังเกิดมีแด่ท่านพระครูนิวิตปุญญาภรณ์หลวงพ่อพัดปุญญกาโม และทุกๆท่านที่ได้มาร่วมอยู่ในมณฑลพิธีวัดห้วยด้วนแห่งนี้ ผู้ใดได้กราบไหว้บูชามีวัตถุมงคลรุ่นเพชรน้ำเอกติดตัวไปในทุกสถานที่ไม่ว่าในการไหนๆขอความไม่มีโรค ความสุข การมีอายุยั่งยืนนาน สุขสวัสดี จงบังเกิด ขอสัพพพิ สวัสดิพิพัฒนมงคลจงบังเกิดมีแด่ทุกท่านทุกเมื่อด้วยเทอญ ท่านสาธุการพร้อมกันสามครั้งครับ ตระมงคลจักรวาล
กำนันหลีเขาโทรมา
ครับณโอกาสบัดนี้ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้านะครับหนึ่งรูปนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของหลวงพ่อนะครับ ได้มาจุดเทียนชัยในขันน้ำมนต์ครับ เพื่อจะได้ทำพิธีบูชาฤกษ์นะครับ ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปนะครับ ขอกราบอาราธนานิมนต์ครับ
ไหน ไม่ใช่ลูกของจริง
เดี๋ยว บูชา
สัมพุทธเจ้า ตรัสให้กรรมสิทธิ์แด่องค์อมรินทาธิราชผู้เป็นประธานแก่หมู่นิกรอมรคณาเทวดา ซึ่งรักษาสัพพดาพิจารณในภูมิโลกนี้ กาลบัดนี้ ท่านพระครูนิวิตปุญญาภรณ์หลวงพ่อพัดปุญญกาโม พร้อมทั้งข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอทำพิยกรรมบวงสรวงบูชายาควิธี ตามวิสัยจารีตมีมาแต่โบราณ ขอเดชานุภาพพระญาณไพรสวนวรยานราชาธิบดี จงประสิทธิประสาทเดชอำนาจลงในสารกิจภายใต้พิธีบวงสรวงพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นเพชรนางเอก ของท่านพระครูนิวิตปุญญาภรณ์หลวงพ่อพัดปุญญกาโม Jaya haro hatejo ชัยชนะแก่หมู่มรณาภิมุขปัจจามิตร จงกำจัดทุกทิศ สัพพะอุปัทวะ ศัตรูเวหาภยันตราย โรคาพยาธิทั้งหลายจงปราศจากท่านพระครูนิวิฐปุญญาภรณ์ ด้วยเดชานุภาพ ขอให้ประสิทธิในวัตถุมงคลเพชรน้ำเอก Issaradevaṃ jaya brahmā dhataraṇakhattaṃ suriyacandimaṃ āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tathā khamuṃ varuṇā varuṇā mojasā saha sametā karuṇā kāyikā āgū devā yasassino namassāma suvatthi hotu. ตระเชิญ